สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าทางเข้าชินดาเล ชินดาเลกดทึงซันนะครับ ชินดาเลกดทึงซันนะครับ เราจะมาดูดอกชินดาเลนะครับ หรือว่าดอกกุหลาบพันปีกันนะครับ นี่นะครับ ทางเข้า แล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ ตามเข้าไป เดี๋ยวเราตามไปเลยนะครับ ข้ามภูเขาไปอีก ไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวก็ถึงนะครับ เดี๋ยวมันมีอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่ เดี๋ยวจะพาไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีชาวเกาหลีมาปีนเขานะครับ ใช่มันร่วงแล้วเหรอ เอาทำไมมันเขียวๆอย่าง นี่นะครับ ก็เป็นทางปีนเขานะครับ หลังจากที่ปิดไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ นี่นะครับ เราจะไปทางไหน รู้สึกว่าเขาปิด ปิดแล้วมันร่วงหล่นหรือเปล่านะครับ ดอกอยู่ตรงนี้ร่วงนะครับ ก็เป็นเส้นทางเดินเขานะครับ นี่นะครับ ก็จะเหลือแค่ปะปลายนะครับ ว่ามันร่วงหมดแล้ว นะครับ ข้างหลังจะเป็นสนามกีฬา พูชอนสเตเดียมนะครับ นี่นะครับเป็นเมือง ตอนที่วันพีคๆนี่เขาปิดไว้นะครับ ไม่ให้ชม ก็เลยเหลือแค่นี้นะครับ นี่นะครับ ตอนมัน พีคๆเขาไม่ให้เข้ามานะครับ เพิ่งเปิดวันที่ยี่สิบนี่เองนะครับ มันก็ร่วงหล่นหมดแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ปะปลายนะครับ พอได้ชม เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่โคโรนาหมดแล้ว เดี๋ยวจะมา ถ่ายรูปให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับ ชินดาเลนะครับ นี่มันร่วงแล้วนะครับ ร่วงหมดเลยนะครับ เขียวๆนี่คือต้นดอกที่ร่วงหล่นไปแล้วนะครับ ปกติภูเขาทั้งภูเขานี่นะครับ จะเป็น สีชมพูนะครับ ของดอกชินดาเลนะครับ หรือกุหลาบพันปีนะครับ นี่ครับ ดอกมันจะคล้ายๆกับ เฟื่องฟ้าบ้านเรานะครับ นี่ คล้ายๆกัน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ว่าวิวเป็นยังไง ถึงดอกเหลือไม่เยอะแล้วก็ ไปถ่ายวิวก็ได้นะครับ ครับเส้นทาง ไต่เขาของเรา เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นวิวเมืองนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ดอก กุหลาบพันปีของเรา ที่นี่ ร่วงหล่นแล้วนะครับ ไม่ต้องมานะครับ ผมมาสืบให้แล้วนะครับ ก็ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยเจอกันนะครับ ก็มีครับพอปะปาย พอได้ชมครับ ถ้าจะมาออกกำลังกายมาปีนเขา มาเอาบรรยากาศก็พอได้อยู่นะครับ นี่เริ่มจะเหนื่อยแล้ว <laughs> ขึ้นเขามา นี่ครับจะเป็นดอกสีขาวๆนี่ที่เหลืออยู่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนะครับ ก็ได้ยินเสียงหอบก็ไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> เสียงผมเองนะครับ เหนื่อยนะครับขึ้นเขา ก็ไว้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติครับข้างบน วิวก็จะสวยๆนะครับ เมื่อเช้าไปที่ กุนโพนะครับ กุนโพ ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังไม่บาน ถ้าใครจะดูก็ไปดูที่กุนโพได้นะครับ อากาศยอดบนภูเขานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้ามาเอาวิวก็ พอได้ครับ นี่ครับ บรรยากาศข้างบนนะครับ วิวเหมือนต้นสนภูกระดึงบ้านเรานะครับนี่ ข้างล่างจะเป็นสนามฟุตบอลครับ พูชอนสเตเดียม ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นไปก็จะเป็น เป็นดอกนี่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่มีคนเดินลงมานะครับ ตอนนี้มันร่วงหล่นหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เขาเดินลงมาแล้วนะครับ ทุกปีตรงนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ แต่ปีนี้เขาปิดนะครับ ตอนที่มันมันบานดอกบานนะครับ เขาปิด ก็เลยไม่ได้ชมนะครับ เป็นว่าไม่ขึ้นไปนะครับ เหนื่อย เอาแค่นี้นะครับ ขึ้นมาถ่ายแค่นี้พอนะครับ ก็มันร่วงหล่นหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ชมเลยครับ บรรยากาศ ถ้ามาเที่ยวเอาบรรยากาศก็พอได้นะครับ มีต้นสนมี อะไรบรรยากาศคล้ายๆภูกระดึงบ้านเรานะครับ นี่ครับ ป่าสน ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นี่จะเป็นจุดชมวิวนะครับ นี่ครับ จุดชมวิว มุมสามร้อยหกสิบองศาครับหมุนรอบเลยครับ จะเป็นต้นสนนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แพนมุมกล้องไปด้านหน้า นี่นะครับ ก็มันร่วงหล่นหมดแล้วนะครับ ถือซะว่าเรามาปีนเขาเล่นนะครับวันนี้ ก็เดินมาไม่ไกลครับ พูชอนสเตเดียม นี่นะครับ นี่ครับ ลุงมาออกกำลังกายนะครับ ดุงซันครับ ชินเลดงซัน ก็ร่วงหล่นมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้ชมแล้วนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็เจอกันนะครับ นี่มาสืบให้เพื่อนๆเฉยๆนะครับ ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเยอะมากนะครับ มีให้เดินปีนเขานะครับ เดี๋ยวจะ จะร่องรอยที่มันร่วงหล่นไปแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นดงต้นกุหลาบหินหมดเลยนะครับนี่ ก็เขาเปิดช้าไปนะครับ รอให้มันร่วงหล่นแล้วค่อยเปิดนะครับ ก็พลาดไปเลยครับ ปีนี้ ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยมานะครับ เดี๋ยวเหลือมุมนู้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ พอได้ถ่ายรูปนะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็ มาถ่ายรูปได้ครับ เดี๋ยวอยู่มุมนู้นนิดนึงครับ นี่นะครับ ส่วนที่เหลืออยู่ก็มีแค่นี้นะครับ พอได้ถ่ายรูปนะครับ อยู่หน้าห้องน้ำ <laughs> อยู่หน้าห้องน้ำครับ มุมนี้ สวยงามมากนะครับ มีบ่อน้ำพุด้วยครับท่านผู้ชม ครับ อันนี้จะเป็นเห็ดนะครับ เราไปดู นี่ครับ ก็เหลือแต่ข้างหลังนี่ครับ นี่ครับ ปกติมันจะเป็นภูเขาทั้งลูกจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ทีนี้มันร่วงหล่นหมดแล้วครับ เหลือแค่นี้นะครับ นี่ เราไปดูนะครับดู เดี๋ยวเราไปดูบ่อน้ำแร่ครับ บ่อล้างเท้านะครับ ใช่เอาน้ำประปามา เป็นร่องรอยของ น้ำแร่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ไม่ไหลครับ <laughs> สนมาก น้ำแร่สงสัยเป็นไม่ได้เปิดน้ำมา เป็นท่อ พี วี ซี ครับ <laughs> นี่นะครับ ส่วนที่หลงเหลืออยู่ก็จะมีแค่นี้นะครับ ตัวนี้จะสืบช้ากว่าเพื่อนครับ ก็ถ่ายมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาให้เพื่อนได้รับชมนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ กุหลาบพันปีของเรา ก็ต้องขอ จบ การถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พวกเราด้วยนะครับ ปีหน้าปีหน้าฟ้าใหม่ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาที่นี่อีกนะครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ